ฟังดีๆนะคือมัน ให้อยู่กับพังพังพังสิบปันพังกันนะ หมดไผซะก่อนจะเห็นหงเบาหรือจะสู่จากไอ้ผู้เบา พังพังมาทาง คนด้วย สามข้อแรก สัพพะปะทะกระนัง กุศลสุปธรรมทา สติจัปปริโยทัปนัง การไม่ทำบาป การทำคุณงามความดีทำกุศลถึงพร้อม การชำระจิตของตนผ่องใสทำอันนี้ชื่อว่าหลักการใหญ่ อีพอยเมียมันอยู่ตรงนี้ ข้อเล็กข้อน้อยจะมารวมกันตรงนี้จะเรียกว่า ธรรมานุธรรมะปฏิบัติธรรมอย่างไรก็ตามเพื่อไปสู่ธรรมอันนี้ ที่เรียกว่าธรรมานุธรรมะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คำว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมความจริงคำนี้ ยังแปลไม่ชัดนะ ธรรมานุธรรมะปฏิบัติแปลว่าปฏิบัติธรรมคล้อยไปสู่ธรรม ปฏิบัติธรรมน้อยคล้อยไปสู่ธรรมใหญ่ ปฏิบัติ หลักธรรมเยอะๆคล้อยไปสู่หลักการใหญ่จึงจะชัดเจน แต่มันจะคงพูดยากมันหลายคำกันเลยว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมันว่า ธรรมานุธรรมาอนุจาริโนอนุธรรมจาริโนที่เราสวดเมื่อกี้นี่ ผู้ใดแลประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ถ้าจะถึงฝั่งพระนิพพาน บัณฑิต ละธรรมดำ เจริญธรรมขาว ไม่ยั้งธรรมดำ นั่นแหละสัพพะปะทากรนัง เว้นจากการทำบาปทั้งปวงนั่นคือละธรรมดำ เจริญธรรมขาว สุขธรรมาภเวตภา พัฒนาขึ้นธรรมขาวขึ้น คือกุศลสุปธรรมถามันอยู่ในนี้หมด ที่สวดมารวมใน อยู่ที่หลักการตัวนี้ หลักการ นี่คือหลักการนะ ต่อมาอุดมการณ์ ว่าอย่างนี้มันเชิงวิชาการไหม ได้จะเหงานอนถ้าเชิงวิชาการ กระทั่งปฏิบัติการด้วย เหนื่อยก็ต้องพูดกัน สาวกพระเจ้าต้องรุ่งเรืองด้วยปัญญานะ อติโลจติพุทธสาวโก พุทธสาวกของพระพุทธเจ้าต้องผู้รุ่งเรืองด้วยปัญญา จากหลักการแล้วเรารู้จากหลักการมาดู อุดมการณ์ อุดมการณ์ที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นจากหลักการนี้หลักการนี้จะนำไปสู่อุดมการณ์ คือที่จะไปสูงสุดเป้าหมาย คืออะไรคำต่อไปจำได้ไหม นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาแม่นบอก หรือไม่เฮียไปแล้วหนังสือไปแล้ว ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่าพระนิพพานเป็นธรรมอันยิ่งนั่นอุดมการณ์จะต้องไปสู่พระนิพพาน ของเรา แล้วตอกย้ำลงไปอีกว่า ไปนิพพานไม่ไปง่ายๆนะ ต้องมีตัวนี้ ขันติปรมังตะโพตีติข้า ขันติคือความอดกลั้น เป็น ธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ตัวนี้คืออุดมการณ์เราต้องมีขันติตัวนี้ อุตตมะสูงสุด อุดมการณ์คือการกระทำสูงสุดจะไปสู่จน เป้าหมายตรงนั้นที่มันสูงสุดนั้น ขันติ เรารู้จัก นักหัตรีเรียน ถ้ามันทำมันงามสองอย่าง ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง คนงามเพราะแต่งงามยังไง งามด้วยธรรมะทำว่างามสองอย่าง ขันติความอดทนโสรจะความสงบวาวเอาไว้โน่น ทีนี้ ในนี้ธรรมะบอกว่าขันติปรมังตะบง ติติขา ขันติมันมีหลายระดับ ขันติที่จะไปสู่พระนิพพานต้องขันติระดับนี้ ถ้าขาดตัวนี้ไปไม่ถึงนู่น ขันติที่จะว่าทำมาหากิน อยู่บ้านอยู่ช่อง ทนร้อนทนหนาวทนขี้เกียจขี้คร้านขยันบังคับมันมา ทนฝนทนแดดทนเหลือยุงลิ้นแดดทนหิว ยังไถน้ำพันแล้วงานบ่กินข้าวหิวเงาเงาอย่างว่า ขันติประเภทนี้ดำรงชีวิตทางชาวบ้าน ภาษาบาลีท่านมีชื่อมันพิเศษนะ ขันติชนิดนี้เรียกว่า ทีติขันตินั่น จื้ออยู่บนทีติขันติ ขันติไปหากินใส่ปากใหญ่ใส่ท้องทางเศรษฐกิจ ดำรงชีวิตแบบชาวบ้าน แต่มีขันติตัวนี้ ทนร้อนทนหนาวทนโหยทนหิว ทนแดดทนฝนทนหนักทนเบา ทำงานหนักเอาเบาสู้มันหนักไม่เอาเบาไม่สู้ ใครไหนจะหน่อยนะ ทีติขันตินี่ขันติชาวบ้าน แต่มาอีกขันติ ของผู้ประพฤติธรรมเกี่ยวทั่วๆไป อธิวาสนขันติ นะมันมีชื่อมันนะมันมีระดับนะ อย่างเราใช้อธิวาสนขันติมามากพอ ทนต่อความเจ็บปวดรวดร้าวทรมานของเวทนากล้า นั่งปวดขาก็ทน ปวดหลังก็ทนง่วงนอนก็ทน นั่งโยอยู่นี่ก็ทนด้วยอธิวาสนขันติ ขันติที่ทนต่อเวทนาอันกล้าแข็ง ถ้าใครอ่าน พระไตรปิฎก มหาปรินิพพานสูตร ตอนนี้พระพุทธเจ้าของเราจะปรินิพพาน ทั้งราชทั้งอาเจียนทั้งถ่ายพระลมพระบังโคกคน ว่าภาษาราชาว่า ถ่ายด้วย อาเจียนมันไปเลือกด้วยเรียกว่าปักขันธิกาพาธ โรคประเภทนี้ ทั้งราชทั้งอาเจียน พระองค์ทรงใช้อธิวาสนขันติข่มเวทนา ยังมานั่งเทศในพระฟังปัจฉิมวาจาได้สบาย อันนี้นี่ระดับนั้น แต่ที่เราพูดเมื่อกี้นี่ที่ไปสู่อุดมการณ์ของพวกเรา ชื่อว่าอะไร คนน้อย เบอร์หนึ่ง จอย เบอร์สอง เบอร์สอง ที่เราสวดเมื่อกี้นี่ขันติอะไร เบอร์สามเบอร์สี่มีไหม ตีติขาขันติ ขันติตัวนี้ อดทนทั้งบวชอดทนทั้งลบนะ อดกั้นอดทนต่ออารมณ์ ของโลกของโลกธรรม นะ เขาด่าอย่างเดียวก็พออดทนได้มันเห็นมันตั้งท่าอดทน แต่เขาสรรเสริญล่ะอดทนบ้างไหม อย่าไปหลงเหลิงเจื้องเดียวคำสรรเสริญเจ้าหยอนะเฉยยิงให้ไม่ธรรมดาทนถ้าจะหลงดีใจก็ทนเอาจะไปดีใจกับเขา เมื่อเขารักเขาชมเขาไม่นิยมเขาด่าหัวเจ้านะ สอนตัวเองด้วย บางทีจะทนต่อเขาด่าจะง่ายกว่าทนต่อเขาสรรเสริญด้วยนะ คือสรรเสริญไม่ให้เราเลยเหลิงลอยไปกับ สายลม ลมอะไรลมปาก ทนได้ไหม โธ่คุณเจ้าไงเนี่ย เขายกย่องสรรเสริญมาก็หลงดีใจไปเขาทำยังไงจะไม่ดีใจกับนั้น ต้องอดทนอีกด้วย ตัวนี้จริงๆจะไปสู่พระนิพพานได้นะ พุทธศาสนาของเรามีลักษณะ speciality อย่างนี้แหละ characteristic of Buddhism ทีนี้เรามาถึงวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายอุดมการณ์นั้น มีอะไรบ้าง อนุปฆาโตอนุปวาโท ไม่พูดร้ายไม่ทำร้าย ปดุมเขจะสังวโรสำรวจในปาฏิโมกข์ คือในศีลที่ท่านบัญญัติไป นานนะมันมีครบอยู่ในหนังสือเอาจดเอาท่องเอาขีดเอาตัวนี้เป็นอุดมการณ์ตัวนั้นเป็นหลักการตัวนั้นเป็นวิธีการ เดี๋ยวกลับไปบ้านโอนสปปปของมัน จะได้บอกพี่บอกน้องมาเถอะ นหิปภชิโตปรุปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยใครคือบรรพชิต นักบวชผู้ออกมาจากบ้านแล้วมาอยู่วงในพุทธศาสนาชื่อว่านักบวชปาตาบริบรรพชิตะบรรพชิโตผู้ออกบวชแล้ว จิระปพชิโตบวชนานนานาบวชได้บรรพชิตบวชได้ แต่ผมจะคำว่าบรรพชิตจะไปหาพุทธเรื่องเป็นบรรพชิตจะไปหาเรื่องหาเจ้าของนี่เลยก็คือบรรพชิตที่ไป ผู้กำจัดสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย ใครคือสมณะเอามือลูบหัวไปเรื่อยๆ เขาด่าอยู่ในอินเดียเขาบอกสมณะโลนนะ ถ้าพวกบวชไม่เก้าผมแต่โกนผมเนี่ยเขาเรียกว่าสมณะณมุนทะเกนะสมโน ไม่ได้ชื่อว่าสมณะเพราะหัวโล้น อภโตอริกังพนัง อิชาโลภะสมัปโน ถ้าเป็นพวกไม่มากด้วยความอยาก อิจฉาพยาบาทโจ ที่จะเป็นสมณะได้ในนี้จึงบอกว่า ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ได้ชื่อว่าเป็นสมณะใดเรานี้มีแต่วิธีการของเรานะ พุทธศาสนามันเจริญมาได้ถึง 2,500 กว่าปี หมดไปในอินเดียแต่ก็ยังอยู่ในบ้านเรา เพราะโอวาทนี้พวก วิธีการเหล่านี้แหละ ถูกเขาเผาพ.ศ. 1743 อิสลามเผาเติร์ก มาจากคอนสแตนตินแต่ก่อนที่จะเป็นคอนสแตนติน เผา อินเดียนาลทา มหาวิทยาลัยอันยิ่งใหญ่ ใหญ่มากพระตายเป็นหมื่นๆเป็นแสน เหมือนเผาหลังต่อตายคือตัวบนเลย พระเราก็ไม่สู้นะ นี่คืออนุปฆาโตอนุปวาโต ไม่ทำลายไม่พูดร้าย หนีไม่ทันก็ตายไป แต่ก็ไม่จองกรรมจองเวรผู้ใด นึกว่าพุทธศาสนาจะหมด ยังอยู่เดี๋ยวนี้ยิ่งเจริญ เจริญไปสู่โลกตะวันตกจน เขาประกาศวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก เพราะคุณงามความดีพุทธศาสนาแต่อิสลามเผานั้น พินาศเลย หลังจากเผาแล้วไปตั้งอาณาจักร เป็นจักรวรรดิออตโตมันคอนสแตนติน ที่เตอร์กีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพินาศเลย โลกกับพวกศาสนาคริสต์จากการสกรรมเลือบกับพวกนั้น แต่ของเราไม่ได้ตายหมดนี่ได้ยังอยู่ใน เพราะวิธีการเรานี่แหละ เราไม่จองกรรมจองเวร ฆ่าก็ฆ่าไปตายก็ตายแต่บ่ฆ่าเขาก็สิตายอยู่ เขาไม่ฆ่าเราจะต้องตายแน่นอนแล้วก็เลยต้องจบอนุปฆาโตอนุปวาโต ไม่พูดร้ายไม่ทำร้ายปริโมกข์เขจะสังวโรสำรวมในปาริโมกข์ ทีนี้อีกอันนี้สำรวมปาริโมกข์เนี่ยเป็นวิธีการของเรานะอีกอันหนึ่งนะ มัตตัญญุตาจะภัตตสมิง รู้จะประมาณในการบริโภคยามกินของนะ มัตตัญญุตานะ รู้จะประมาณในการบริโภคไม่ได้ว่ามัตตัญญุตุงเอาพุงเป็นประมาณในการบริโภคนะไม่ได้ว่านะ เขาพูดเราเป็นไง เดี๋ยววิธีการมันจะหายหมดกินเอาเกี่ยวจนสะดือบานเหมือนดอกไม้ แล้วก็ง่วงนอน คือกินมาก็ง่วงนอนมันเมา มะทะพัดต่อเมาอาหารพระหูหิปริปโทอันตรายมากทีเดียว ถ้ากินยีมานั่ง ไม่ถึง30 นาทีดอกงา ลมปากกว้างพัดมา ถ้ามีลมอันไหน พัดมาที่ใดก็ตามแค่มาถูแล้วปากต้องกว้าง ลมกินมา ลมปากกว้างนะ ลมมายาลาบ ถูกมนต์มายาลาบสะกด มายาลาบ มีคาถาดีคาถาหนึ่งจน กุมจนทศกัณฐ์ เอาไปเป็น ผู้บังคับบัญชาการกองทัพเรือกองทัพเรือ ควบคุมหน้าน้ำมหาสมุทรทั้งหมด ตอนรบกันกับ พระลักษมณ์พระรามแย่งนางสีดา พระลักษมณ์พระรามมีผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดที่เก่งกล้าตามมาคือหนุมาน พวกทศกัณฐ์ก็มีตัวนี้แหละมายาลาบ กองทัพเรือเนี่ยเก่งมาก มีคาถาดีอันหนึ่งถ้าเสกมันหลับอะไรปอนมาหลับงาหลับเลยเมื่อเราตื่นมานั่งสมาธินี่ถูกมนต์มายาลาบเลยคนนอนหนึ่งโอ้ยกูมายาลาบ ตรงนี้ มนต์มายาลาบ คือมนต์กินมากนะท่านลมปากกว้างพอดี พวกลิง พวกหนุมานพวกลิงพวกนิรเพชรพวกลิง รวมกำลังกันถมภูเขาเอาภูเขาถมทะเล จะไปเผากรุงลงกา ที่บ้านของทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็เลยบอกเลย บอกมายาลาบจากการเลย ถ้าโลกกับพวกนี้มันไม่รู้จะจบมันเก่งจ่อเอาหัวหน้ามันมาฆ่าซะ จบปิดสวิตช์ใจเลยใครหัวหน้ามันพระลักษมณ์พระรามโน่น หัวหน้าใจมันเอาตัวนั้นมาฆ่าก็จบ ริ้วล้อบริวารมันก็แตกกระจุยได้ ทำไงไปเอามันมาเลย เสกคาถามันหลับ ก็จริง แต่เขาหมอดีหมอดูประจำกองทัพก็มีนะของพวกกองทัพ พระลักษมณ์พระราม พี่เพ่ไปหมอดูประจำกองทัพจะออกรบเวลาไหนต้องดูเรื่องพระได้ทีก่อน จับยางสาวตาก่อนจะชนะหรือจะแพ้จะไปทิศทางไหน ไอ้หมอนี่ตื่นมาต้องดูทุกวัน ว่าดวงเป็นยังไงดวงของเขาเราเป็นยังไงดวงเจ้านายเป็นยังไงตื่นมาขี่เขียน แต่เช้า พ่อ วันนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแล้วนะเจ้านายเราถ้าคืนนี้ ถ้าผ่านไปถึงอรุณขึ้นวันใหม่จึงจะรอดถ้าไม่อย่างนั้นดวงตกต่ำที่สุดในไม่ในโลงต่ำ ก็เลยต้องรักษาให้แน่นหนานะ ไอ้หนุมานหัวหน้าใจบอกไม่ต้องห่วงข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว นอนได้ทุกคน กูจะรับผิดชอบเองทำไงเก่ง ทำพระพาใหญ่ทั้งหมดศาลาเนี่ยกองทัพอยู่ในพระพาหมด หนุมานเอามาอมไว้ในปากอมปุ๊บอมกบทับอมพระพาไปหมดมาใครจะมาเอาเจ้านายเจ้านายกูอมไว้ ต้องมาเจาะปากกูจะเห็น ให้ผู้อื่นก็นอนอยู่ในปากหนุมานอมไว้หมดเลย ไม่ลาดมาทีเสกคาถา งา เป็นคนน้อย หลับเลย โอ้ งาบค้างเกือบ ไอ้ไม่ละมึงมาล้วงเอาเจ้านาย เอาละลมบาดาลจะไปต้ม หลับต่อแต่มองเงี้ยงาบอีก เอ๊ะ เฮ้ยเอามือตบ ลุกทุกคนลุกกูงาบไปส ต้องทำงานเลยเจ้านายอยู่ที่ไปดูสิ ปรากฏมาดูไม่มี เสร็จ ที่เป็นโรงพยาบาลตะบก เราไปแย่งตัวขึ้นมา อันนี้เราฟัง มัตตัญญุตาจุภัตตสมิงของเราเนี่ย รู้จะประมาณในการบริโภคมีวิธีการนะ ไม่มากไม่น้อยให้พอดีพอดี ถ้ามากมันเมา มันเหมือนเมาเหล้านะเมาอาหาร มะทะพัตโตเมาอาหาร ปะหูหิปริปโทอันตรายมากทีเดียว มันจะหลับไม่ได้จะหลับ ง่วงซ้ำซากตรงนั้นแหละ จะเป็นโรคอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าโรคง่วงซ้ำซาก หลับหลับแล้วเลือดจะเหนืด เสื้อผ้าทางกายก็จะเสียสติปัญญาก็ไม่ปลอดโปร่ง ผู้ใหญ่จะบอกให้รู้จักประมาณในการบริโภค พระสารีบุตรยิ่งหนักไปสอนลูกศิษย์ ฟังดูนะพระสารีบุตรสอนลูกศิษย์ไงเวลาฉันข้าวปั๊บ จัตตาโรปัญจโลปิเวพุทธบา อุทกังปิเวอลังผาสุวิหารายะตัดปหิตัดตัสสะภิกขุโน เพื่อเอ่ย เมื่อฉันข้าวใกล้จะอิ่มยังเหลืออยู่ 4-5 คำ เรากำหนดได้ไหม 4-5 คำที่ จัตตาโรไปว่าสี่ ปัญจไปว่าห้า จัตตาโร ปัญจอโลปิอโลปิเวพุทธบา ยังเหลืออยู่ 4-5 คำจะอิ่ม ในขณะกินนั้น อุทกังปีเบเพิ่มน้ำไปมากๆกินน้ำมากๆเลิกซะ ยังเหลืออยู่ 4-5 คำเลิกซะให้กินน้ำมากๆอุทกังปีเบเติมน้ำเข้าไปเอาน้ำเติมเข้าไปกินสบู่สะดือกลางไป มันอิ่มน้ำไม่แน่นหรอกไม่งาบเดี๋ยวก็ไปเยี่ยว แต่เกินนางเงานอนที่นอนกันน้ำจะไหลออกทางจมูก คือคนโดน ก็บอก อุทกังปีเบ เพิ่มน้ำไปมากๆอะลังสมควร ผาสุวิหารายะไปหิตัดตัสสะภิกขุโนสมควรอะไรจะทำให้เกิดความผาสุกแก่ภิกษุ ผู้มีตนส่งไป ไปหิตตัดตนผู้มีตนส่งไปเพื่อทำความเพียร มันไม่เชื่อนะพวกเรา ถ้าใครปลีกตัวจากเพื่อนทำความเพียรนั่ง ภาษาบาลีว่าปหิตัดโตผู้มีตนส่งไปแล้วมีตนส่งไป มีตนส่งไปคือปลีกออกจากเพื่อนจากหมู่เพ่งพิทำความเพียร อย่าคิดมาก ไอ้ดีนี้มีเพื่อนยังชั่วนะเดี๋ยวง่วงได้เพื่อนก็จับคือมาไหม บ่ได้รับได้ส่วนตัว บ่ได้รับได้ อยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนปกแล้วครั้งตีก็เป็นเรื่องยังไง ก็ต้องเอาพอดี ได้อะไรต่อไป หลังจากมัตตยุตายจะพัดถึง ปันตันจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัดในป่าในโคนไม้ในเรือบ้านในวัดอย่างนี้แหละในอะไรนี้นี่เป็นวิธีการของพระเจ้า การนอนการนั่งในที่อันสงัดสุดท้าย สุดท้ายก็ กระทำจิตให้ยิ่ง อธิจิตเตจะอาโยโคอธิแปลว่ายิ่ง จิตเตในจิตอาทั่วโยคะผูกประกอบทั่วในจิตให้ยิ่ง คือเจริญสมาธินั่นแหละ นี่คือวิธีการ แสดงว่าโอวาทปาฏิโมกข์มีเท่านี้ หลักการสาม อุดมการณ์ สอง วิธีการของไปอีกสี่ใช่ไหม ก็ลองนับดูก็ได้ ก็มี ท่านพูดวันนั้น ท่านพูดแนวการสอนและแนวการปฏิบัติ เป็นการปฐมนิเทศ ปฐมนิเทศพระอรหันต์ใหม่ อ้าวมีปฐมนิเทศนะ นิเทศกะ ชี้แจงให้ชัดเจนละเอียดต่อ ปฐมครั้งแรก เพราะเป็นครั้งแรกที่พระอรหันต์ทั้งหมด 1,250 รูป มารวมกัน พระพุทธเจ้าก็เลยปฐมนิเทศพระอรหันต์นะ อย่าว่าท่านเทศพระอรหันต์ฟังนะพระอรหันต์มัน มีหมดสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดแต่ปฐมนิเทศ อย่างนี้ไปสอนเขาสอนอย่างนี้นะมันจะไม่คอนฟลิกต์กันคำสอนจะเป็นเอกภาพ พุทธศาสนาจะไม่กระทบกระทั่งกับใคร เพราะนั้นตอนนั้นอินเดียมันหลายศาสนาหลายลัทธิเป็นร้อยๆหลายร้อย มันจะต้องไปกระทบกระทั่งกับเขาต้องอนุปฆาโตอนุปวาโตต้องทนอยู่ด้วย เลยไม่ต้องมีเรื่องไม่ต้องคอนฟลิกต์กับใคร นั่น conflicting เลย ไม่ขัดแย้งใคร ยังไงก็ซับไปมีอะไรพุทธศาสนาจึงจะได้มาอย่างนี้ นี่ ตอนหลัง สวดบาลาว่าอะไร สวดบาลาว่าติลักษณะคาถา ลักษณะของ สามประการ ของสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วๆไปในโลก เรียกว่า the three characteristics of existence ลักษณะสามประการนี้เรียกว่าไตรลักษณ์ ไตรก็แปลว่าสาม ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราจะคิดเข้าใจยากอยู่อันหนึ่ง คำสุดท้าย ลักษณะสุดท้ายที่สาม ว่ายังไง สัพเพอะไร สัพเพธัมมานัตตา เมื่อบุคคลเห็นด้วยปัญญา ว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน เป็นอนัตตา ย่อม เบื่อหน่าย ต่อความทุกข์ที่ตนหลงที่ตนหลง นี่แหละคือทางแห่งความบริสุทธิ์หมดจด เอสมัคโควิสุทธิยา พุทธศาสนาละเอียดนะคำพูดของพระเจ้า สุทธิ วิสุทธิปริสุทธิ นี่อินเทจิตแต่ละอัน สุทธิ แปลว่าล้วนๆแปลว่าเพียวภาษาฝรั่งว่าเพียวนั่นแหละล้วนๆในสุทธิ เพียวเลย บริสุทธิ์ล้วนๆนะไม่มีอะไรมาปน ถ้าจะเปรียบสุทธิแปลว่าสะอาดนะ วิสุทธิสะอาดกว่า ปริสุทธิสะอาดยิ่งนะคำว่ายิ่งถ้ากว่าอะไรก็ต้องยิ่ง นี่ว่าเอสมังโควิสุทธิยา นี่แหละคือทางอันนำไปสู่ความบริสุทธิ์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน ขณะท่านสอนอยู่อย่างนี้ ก็ยังเถียงตะแบงไปทางข้างอยู่นะครับเถียงประกาศพระนิพพานเป็นอัตตาพระ ถ้าหลงกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่มีหลักไม่มีอะไรจันเจ้า นี่ไม่ได้เอาตามประสบการณ์ที่ท่านสอนไปเอาแต่คำประสบการณ์ของตัวเองก็หลงพาชาวบ้านหลงไป ถ้าสอนว่านิพพานเป็นอัตตา นี่อันตรายที่สุดต่อปุถุชน ถ้าขุดต้นโค่นรากทิ้งถอนเด็ดยอดด้วยพุทธศาสนาเสร็จ สุดยอดอยู่ตรงนั้น ที่ว่า ธรรมทั้งปวงธรรมทั้งหลาย สัพเพธัมมาอนัตตา ยถาปัญญายาปัสสติ เมื่อบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งหลาย เป็นอนัตตา อะไรคือธรรมทั้งหลาย ขอบอกให้ทราบว่าคำว่าธรรมเนี่ยกว้างมากนะ พวกเรามาเป็นนักปฏิบัติธรรมถ้าเขาถามว่าธรรมคืออะไรของไอ้แรกเราไปเรื่องธรรม ธรรมนี่กว้างมาก ธรรมนี่แปลว่าสิ่ง แปลว่าสภาวะ อันนี้ธรรมทั่วๆไป แต่ถ้ามันมาเกี่ยวข้องกับเรา ถ้าสิ่งที่เป็นความจริงไม่ขึ้นกับกาลเทศะก็เรียกว่าสัจธรรม ถ้าสิ่งที่ต้องมาประพฤติปฏิบัติจากการให้มันสอดคล้องกับความจริง ก็เรียกว่าจริยธรรม และการดำเนินตามจริยธรรมเป็น ปฏิปทาหรือปฏิบัติธรรม แต่คำว่าธรรมคำเดียวแปลว่าสิ่งแปลว่าสภาวะ ปรากฏการณ์ มันกว้างมาก ธรรมทั้งปวงในที่นี้ ในพุทธศาสนานั้น มีอยู่สองอัน มีสองสภาวะมีอยู่สองสิ่ง ที่เรียกว่าธรรมหนึ่ง สังคตธรรม ธรรมที่ปรุงแต่งอย่างชีวิตอย่างตัวตนเราสิ่งที่เรานี้ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสังขาร อันหนึ่งคนเราไม่เข้าใจอสังคตะ ไม่มีอะไรปรุงแต่งเป็นสภาวะหนึ่ง สภาวะที่มีอะไรปรุงแต่งไม่ได้ คือพระนิพพานนะพระนิพพานแต่อยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มที่เป็นอสังขตธรรม ถ้าจะว่าพระนิพพานเป็นอนัตตา อนิจจาสัพพสังขารา ทุกขานัตตาจะสังขตัง นิพพานันเจวะปัญญติ อิติ อนัตตาติวินิจฉัง พุทธาจันเทอนุปเน พุทธาทิเจอนุจสุปเน เตสัง เตสัง สภาวังนชนาติ เตสังสทังณสุนานันติ ซึ่งท่านท่านว่า ธรรมทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา นิพพาน นิพพานันเจวะปนติ อิติอนัตตาติวินิจฉยา ถ้าวินิจฉัยแล้วว่านิพพานและบัญญัติคำว่านิพพานเป็นอนัตตา นะ พุทธจันเทอนุปเน อนุคเนเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระจันทร์ที่ยังไม่เกิดขึ้น พุทธาทิเจ จะอุปเนนะอุปเน พระพุทธเจ้าเป็นพระอาทิตย์ยังไม่เกิดขึ้นเหมือนพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเหมือนพระจันทร์ยังไม่เกิดขึ้นคนก็เลยมืดอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จะว่าอะไรเป็นอะไรพอแสงสว่างเกิดขึ้นก็รู้ เมื่อพระพุทธเจ้าจะไม่เกิดขึ้นสภาวะอันนี้ไม่มีใครรู้จัก เตสัง สภาวะธัมมัง นะชานาติ สภาวะอันนี้ไม่มีใครรู้จักเลยพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดขึ้นไม่มีใครบอก ส่วนอนิจจัง มีคนรู้จัก ทุกขังมีคนรู้จัก อาจารย์ศาสดาชื่อว่าอาลกะ อาลกะศาสดาเนี่ย เกิดมาเกือบร่วมสมัยพระพุทธเจ้า อยู่แดนไกลอยู่ทางตอนเหนือ มาวิเคราะห์ดูดีนี่น่าจะเป็นนักปราชญ์กรีกคนหนึ่งมีชื่อว่า ฮิรัคเคตัส ไอ้หมอนี่พูดเรื่องไม่เที่ยง พูดเรื่องไม่เที่ยงแผ่นทะเลเขามีทฤษฎีแผ่นทะเลทุกอย่างหลายเรื่องหมอนี่บอกหลายเรื่องภาษาอังกฤษบอกแผ่นทะเลแผ่นทะเลแผ่นทะเลหลายเรื่องหลายเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันหลายเรื่องหมอนี่ว่าคนนี้ชื่อว่าฮะเฮ ไว้จะไปบอกอย่างไรปากฮะเอ้ย คนนี้เป็นกรีก ตั้ง เห็นทุกสิ่งไม่เที่ยง เฮรัคเคตัสชื่อเขา ต่อมาก่อนหน้านั้นศาสดาที่มีชื่อว่าสุเนศ อายุยืนตั้ง40,000 ปีสอนลูกศิษย์แบบ อายุน้อย อัปมาโยมนุสานังฮิเลนายังสุเวนี่มาแต่ศาสดาสุเนศ อายุของหมู่มนุษย์น้อยนะ บุคคลเหล่านี้เห็นอนิจจา เห็นมาความไม่เที่ยงเกิดขึ้นทุกอย่างไม่เที่ยง แต่บุคคลเหล่านี้ไม่เคยเห็นอนัตตาไม่เคยรู้จัก จนกว่ามีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นจึงประกาศว่าอนัตตาให้โลกได้รู้ สุดท้ายท่านจะบอกว่า นิพพานันเจปปนัตติ อนัตตาติอิติวินิจฉยัง นิพพานและคำบรรยายว่านิพพานเป็นอนัตตาคือกันเพราะเป็นคำที่บรรยายขึ้นมาตัวนิพพานก็เป็นธรรม เป็นอสังขตธรรมเป็นอนัตตา ทีนี้ก็ยังไม่เห็นยังบอกว่าเป็นอัตตาอัตตาจะหมดชิบหายเลย จะหลงเข้าไปนั่นติดกลับไปนะ สว่างแล้วเอาแค่นี้ก่อน